นะครับ ให้ท่านพายขึ้นไปจุดปล่อยเลยนะครับไม่ต้องแวะฝั่งนะครับ ทั้งสองลำครับไม่ต้องแวะฝั่งนะครับ ขึ้นไปเลยครับ
ครับผู้จัดการครับจากที่จุดตัดสินครับมาแล้วเนาะทั้งสองทีมเนาะ
จับฉลากใช่ไหมครับ โอเคครับดำเนินการเลย
พี่ยาเดี๋ยวจะไปหาทุกคนนะครับเด้อ
ฮะ
จะไปหาลงมาก่อน40ไปที่หลัง
โอเค
จะปล่อยง่ายกว่า
ลำนั้นได้ยินไหมเนี่ยช่วยบอกด้วยนะครับอย่าเข้าฝั่งนะครับ
นางพญานาคีครับ ข้ามฝั่งกลับมาครับ นะครับข้ามฝั่งกลับมานะครับนางพญานาคีเฮาพี่น้องวัดสมอ กลับมาครับกลับมา ไม่เข้าฝั่งนะครับนางพญานาคี เพราะว่า เรามีที่สามนะครับนางพญานาคีครับกลับมาครับ ส่วน เราน่าจะมีเรือเร็วนะครับนำน้ำไปส่งเองนะครับทั้งสองลำครับขึ้นไปเลยครับนะขอบคุณครับขอบคุณทีมงานสมาคมเรือยาวนะครับนำเรือเร็วนะครับ มารับน้ำแล้วก็ขึ้นไปส่งให้ทีมงานทั้งสองลำเลยครับ นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทั้งสองลำครับที่เห็นใจ นะครับ